สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
นี่เตรียมรถมาใส่รางวัลกลับบ้านเลยนะคะเซน
เอ่อรถคันเดิมครับ
อ๋อ
<laughs> รถคันเดิม
ยังไงซิวันนี้กวาดไปถึงสามรางวัลเลย
ครับผม
ครับ ก็จริงๆเป็นโอกาสดีครับ เป็นโอกาสดีที่เอ่อคนเบื้องหลังนะครับผม คนเบื้องหลังด้วยกันที่แบบว่าคือรางวัลส่วนใหญ่เราจะเป็นรางวัลเกี่ยวกับเอ่อ production เองยอดเยี่ยมอ่ะของของฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อ The Best Y
The Best Y Series ครับ
Best Valley เป็น
Series
Best บี แอล Series ครับ
นะครับผมก็เป็นรางวัลของจริงๆความพยายามของน้องๆนักแสดงครับของทั้ง Billy Babe เองของนักแสดงลางสังหรณ์ทุกคน คนเบื้องหลังทุกคนที่เราพยายามครับผมในการที่ตั้งใจทำผลงานให้กับชาวโลกได้เห็นงานที่มีคุณภาพ ให้ชาวโลกได้รู้ว่าประเทศไทยก็ทำได้
อืม
ครับผมแล้วก็รางวัลเหล่านี้ก็เป็นรางวัลตอบแทนเนาะนะครับทำให้เราได้ได้รู้สึกว่าเออมีกำลังใจที่จะผลิตผลงานดีๆให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูต่อในอนาคตกันครับ
ครับ
เรียกได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทุ่มทุนสูงสุดในบริษัทเราเลยว่า
เอ่อถ้าณตอนนั้นทุ่มทุนสูงที่สุดครับ
ว่ายังมีอีกเหรอ
แต่ถ้าณตอนนี้เดี๋ยวมีมากกว่านี้ครับ
โอ้
โอ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ใช่
้อยากรู้เลย
โอ
บอ้สอย่างนะ
ครับ อยากรู้เลย
มันจะไปที่ไหนคะเซนมันจะไปสุดที่กี่หลักดีสักเก้าหลักไหม
ดูเลยดีกว่าครับ <laughs> ไม่กล้าพูดในเรื่องของหลัก แต่ว่าเอาเป็นว่าตั้งใจทำผลงานดีที่สุดครับ เราพยายามพัฒนาแบบ production ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้คนดูได้ได้ดูงานที่มีคุณภาพ แล้วในเรื่องของเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นเนาะ เราก็อยากจะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าเอาแบบว่าความสามารถของเด็กรุ่นใหม่ ที่มีความสามารถบวกด้วยกันกับ production ไทยบวกด้วยกัน แล้วก็ผลิตคุณภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆ จาก Idol Factory ครับ
ถามถึงนักแสดงในเรื่องดีกว่า
ครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่บิลลี่
โอ้รู้สึก fulfill สุดเลยวันนี้ ขอบคุณที่รักลางสังหรณ์ของพวกเรา ขอบคุณที่เข้าใจที่เรื่องราวต่างๆที่พวกเราลางสังหรณ์จะถ่ายทอดรวมถึง Idol Factory รวมถึงทุกคนที่ตั้งใจทำงานในเรื่องลางสังหรณ์ให้ทุกคนได้ชมคือแบบมันหายเหนื่อยนะในการที่พวกเราทำงานกันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับ
หายเหนื่อย ครับ
ครับ
เบฟเป็นยังไงคะ
ดีใจมากยังตื่นเต้นไม่หายเลย
เออเป็นเรื่องแรกของเราก็แบบมาไกลมาก
มันใช่แล้วเวทีนี้ก็เป็นรางวัลแรกด้วยครับเราได้มาถึงสามรางวัลก็
อืม
เกินคาดมากๆแล้วก็แบบอยากขอบคุณแทนแทนแบบว่านักแสดงทุกๆคนนี่ทั้งหมดตรงนี้ก็คือเล่นในลางสังหรณ์หมดเลย
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณแทนทีมงานทุกคนด้วยครับทุกคนคงดีใจมากๆที่เราเหนื่อยกันมาเราโอ้โหท้อกันมาเยอะครับวันนี้ ถึงรางวัลให้แล้วนะครับ
ที่สำคัญขอบคุณแฟนแฟนคลับทุกคนครับที่โหวตให้กับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ทุกคน ครับ
อามาทางพี่เฮงเป็นยังไงบ้าง
ครับยินดีครับยินดีรู้สึกดีใจครับ เพราะว่าอย่าง
ผมให้คนพูดไปด้วยถือรางวัลไปด้วย
อ๋อมันจะได้มันจะได้ดูมีอะไรหน่อย
เราจะดูมีพลังโอเค
อย่างรางวัลนี้เป็นรางวัลสาขา
โอเค
production ยอดเยี่ยมอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้สึกว่าเราดีใจที่ เราได้รับรางวัลมันเหมือนกับสิ่งที่ทีมงานทุกคนให้เกียรติคนดูอะครับแล้วเราก็เชื่อว่างานที่เราตั้งใจให้เกียรติตั้งใจทำมันจะออกมา
อืม
แล้วคนดูอะจะชอบ ซึ่งวันนี้ลางสังหรณ์ก็ทำสำเร็จ
อืม
มันก็เลยทำให้เราหายเหนื่อยไม่ว่าไม่ว่าจะตลอด หนึ่ง ปีนานมากเวิร์กช็อปกี่คิว มีเรื่องของโควิด เราอุปสรรคต่างๆเนี่ยวันนี้มันหายไปหมดละ เพราะว่าเรามีรางวัลมาชื่นชม
อืม
แล้วก็รางวัลนี้เป็นของทุกคนเป็นของแฟนคลับทุกคนครับผม
ครับ
ครับผม
อ่ะแล้วภูมิเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
อ่
เราก็
ภูมิ
า
ถือว่าเรื่องแรกเราก็มาเจอ
อ่ะภูมิไป
อ่า
action เลย
ใช่
เออ
ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ครับ แล้วก็เนี่ยมันก็เป็นรางวัลผลตอบแทนของพวกเราทุกคนนะที่แสดงให้เห็นว่าค่ายของเราเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็มีความพร้อมแค่ไหนครับในการผลิตผลงานดีๆออกมาให้คนดูครับ
อืม
อ่าสาวๆบ้างเมย์เป็นยังไงบ้างคะ
ดุดดาว
มันจริงๆเราก็ถือว่ามันเป็นส่วนสำคัญ
นี่
อืม
ใช่ดุดดาวกับน้องนี
ในเรื่องนี้เหมือนกันนะ
อยากถือรางวัลด้วยไหม
ดุดดาวกับน้องนี
ค่ะก็ก็รู้สึกดีใจค่ะเนาะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเอ่อซีรีส์เรื่องลางสังหรณ์ค่ะ แล้วก็ดีใจแทนแบบนักแสดงหลักทุกคนด้วยก็รู้ว่าทุกคนแบบเหนื่อยกันมามากแล้วแบบวันนี้คือแบบ
อืม
มันสมควรที่จะได้รับจริงๆอ่ะ
อืม เฟย์ยังไงคะ
ก็รู้สึกยินดีกับทุกคนมากจริงๆค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ถ่ายทำเนี่ยเราเห็นว่าทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุ่มเทมากจริงๆค่ะวันนี้ประสบความสำเร็จก็รู้สึกว่า
อ่าเรียกได้ว่าวันนี้ปีนี้ก็กวาดรางวัลไปเยอะมากแล้วค่ะ
ครับ
ปีหน้าก็ประกาศมาแล้วว่า สิบสอง เดือนหน้าจะประกาศ line up ยังไงคะเซน
ใช่ครับ ก็ line up ของเราครับ คือตอนนี้เราถ่าย pilot กันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมคร่าวๆกันนะครับ ก็เออเราจริงๆมีกำลังจะปิดของ pilot อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ก็จะครบครบทุกเรื่องครับ ก็จะได้เห็น pilot กันเต็มๆเนี่ยในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ครับผมใครสนใจก็ไปซื้อบัตรกันได้นะครับผมเข้าไปดูตัวอย่างกันนะครับผมแล้วก็มีความพิเศษพิเศษอีกมากมายครับผมที่เราจะมาเฉลยกันภายในวันงานแล้วกันเฉลยกันภายในวันงานว่าจะมีความพิเศษอะไรบ้างจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคร่าวๆของปีหน้าของ
อืม
Idol Factory ครับ ประมาณนั้นครับ
ไม่ถามไม่ได้ comeback ในรอบกี่ปีคะ
อ๋อเล่นซีรีส์วายใช่ไหมครับ
กับซีรีส์วาย
โอ้จริงๆ ไม่ได้อยาก comeback ขนาดนั้น จริงๆ ผมก็อยู่กับวายมาตลอดแหละ ก็ยังเล่นเล่นอยู่เรื่อยๆ แต่
เราเรียกว่าเราโผล่มาแวบๆแต่ตอนนี้เรากลับมาในฐานะแบบนักแสดงนำ
เออผมมาแวบๆ ก็ผมว่าถ้าประมาณหกปีได้ครับ ประมาณหกปีห้าหกปีได้ที่ผมผมหายไปเนาะกับกับแบบที่หลายๆคนคิดถึงว่าอยากให้ให้ผมแบบเออเล่นเล่นเป็นนักแสดงนำซีรีส์วายแต่จริงๆอยากบอกว่าอยู่อยู่เสมอแหละอยู่ข้างๆกับแบบเอออยู่กับวงการซีรีส์วายอยู่ตลอดครับไม่ได้ไม่ได้หายไปไหน แต่ก็รู้สึกว่าดีใจดีใจที่กลับมาแล้วทุกๆคนยังคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ยังบอกไปว่าเพราะจังหวะและเวลาด้วยแหละที่แบบจริงๆอยากเล่นมากๆอยู่แล้ว อยากเล่นทุกปี ตลอดเวลานะครับแต่ว่าอาจจะเป็นจังหวะอย่างที่เห็นว่าเอออาจจะเล่นตอนที่เล่นจุฑาเทพอะไรครับดวงใจเทวพรหมถ่ายพร้อมกันห้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่เออรับรับพระเอกทีแบบสามสี่เรื่องพร้อมกันอะไรเงี้ยเลยอาจจะทำให้เออเวลาเราไม่พร้อมที่จะรับอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอตอนนี้เราพร้อมแล้วครับที่จะรับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะเล่นซีรีส์วายกลับมาอีกครั้งหนึ่งอยากให้ทุกคนได้ได้นำเสนออย่างอย่างเรื่องเรื่องเรื่องของผมเอง ก็จะเป็นเรื่องราวออกแนวแบบทุ่งนาหน่อย
อืม ครับ
เอออะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนแบบลุ้นลุ้นกันมีความทุ่งนาและอยากนำเสนอเรื่องวัฒนธรรมไทยเอง ในเรื่องของแบบทุ่งนาไทยนะครับผมควายไทยที่สวยมาก <laughs> ครับผ้าไทยเองอะไรเองในนี้คือสอดแทรกเยอะแยะเลยครับก็อยากเห็นวัฒนธรรมของไทย
ครับ
ประมาณนั้นครับ
เรียกได้ว่ากลับมารอบนี้มาพร้อมกับ partner
นะครับน้องภูมิน้องภูมิ
เป็นยังไงบ้างน้องภูมิ
ครับ กับซีรีส์ หวานใจผู้ใหญ่จอม
กับการที่ต้องมาเล่นกับพี่เซนนะคะ
อ๋อในการที่ว่าเซน
เออ
เรียกได้ว่ามาเล่นกับพี่ชายสุดที่รักที่เจอกันมานานแล้วครับ
ครับ อืม
เจอตั้งแต่เรียกได้ว่าห้าหกปีแล้วเนาะ
จริงจริง
ทีนี้ครับ
ใช่ครับ
พี่เขาก็กลับมา เหมือนว่ามาเลี้ยงดูเราดีกว่าให้เราเติบโตแล้วก็มา
เออ
เหมือนพัฒนาตัวเราเองด้วยในการคู่กับพี่เขานะครับก็เป็นแบบโอกาสที่ดีมากๆครับที่จะได้รับเขาเรียกอะไรรับพลังงาน
ครับ อืม
ในด้านต่างๆของพี่เขาได้แล้วใช่
จริง ดูแลกันแหละครับจริงๆบอกน้องภูมิว่าเล่นด้วยกันจริงๆมันดูแลด้วยกันแหละก็เติบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืมพี่อาจจะมีอะไรที่เห็นมาก่อนก็บอกน้องเตือนน้องหรือว่าแลกเปลี่ยนกันไปในทางที่ดีกัน
ใช่ดูแลกัน เออชอบนะที่พี่เขาบอกว่าเรามาเติบโตไปด้วยกันนะครับ
ประมาณนั้นครับ ใช่ครับ
ดุเปล่าบอสดุเปล่า
โอ้โหใจดีมากฮะ
เอออยากกินอะไรก็พาไปกินหมดคนเนี้ย
เออ
แต่เรียกได้ว่าพี่เซนนี่เขาเป็นคนเล็งเห็นคุณมาตั้งแต่ต้นก่อนที่จะได้มาอยู่
เอ้ย
Idol Factory เลยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับเขาไปหาผมถึงสุพรรณเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับผมได้มีโอกาสไปหาเขาที่สุพรรณ
อ่า ใช่
ใช่ครับ
เอ๊ะระหว่างซีรีส์กับชีวิตจริงนี่อะไรมันดูใกล้มันดูใกล้เคียงกันไปหรือเปล่าพี่เซน
ไม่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 หรอก
เอาจริง
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
แซวได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันให้ให้ทุกคนให้ทุกคนแบบบอกบอกแล้วกันผมก็ไม่ชัวร์ว่าแบบ
ฮอปได้ไหมฮอป
เหมือนไหมไม่เหมือนอะไรเงี้ย
เอ้ยมันเขินไหมเวลาจะแบบจะโดนแซวเนี่ย
อะไรนะ โอ้จับนิดนึงไม่มีอะไรครับ <laughs> ประมาณนั้น
เออยังไง
ก็
เวลาโดนแซวมันจะมีเขินเขิน
เหมือนแล้วไม่คือ
ยังไงเบฟเนี่ยเบฟมีแววตาเราต้องรู้เรื่องอะไรแน่นอน
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้
ฮอปอย่างเดียวเลยฮอป
อืม ไม่ได้ทำอะไรเลย
เออไม่ทำอะไรเลย
ไม่แต่น้องน่ารักครับอยากคือคือเรารู้สึกว่าเราน้องน่ารักเราเราดูแลน้องมาแบบสักพักใหญ่ๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากให้ทุกคนรักเขาเหมือนที่เขารักเราแหละอะไรเงี้ยครับอืมประมาณนั้น
เอามาถึงคู่สาวสาวบ้าง
ค่ะ
ค่ะรอบนี้กลับมาก็แบบว่า เออเป็นซีรีส์ย่อยง่ายเหมือนแบบว่า
ใช่ค่ะ รอบนี้เราก็กลับมาเป็นซีรีส์เรื่องรักปากแข็ง
อืม
From Where Somehow ค่ะก็ เป็นแนวแบบ comedy
อืม
ย่อยง่ายแน่นอน
เออ จะไม่มีการแบบหลับหลับตื่นตื่นอะไรกันแล้วนะ
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะเรื่องนี้ก็จะแบบ
เออ
รักรักหวานหวานฉ่ำ
เอ้ยเปิดมาคุณจะรักกันเลยเหรอ
ๆอันก็ไม่รู้นะคะ
เออ ยังไงคะเป็นยังไงดี
ก็รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องใหม่ของเราค่อนข้างแบบตรงกับ character เรามากค่ะค่อนข้างที่จะเป็นเฟเม
ยังไงเพราะว่าเรารักกันอยู่แล้ว
คาแรคเตอร์ยังไงอ่ะ
ยังไงยังไง
เออยังไงอ่ะ
เว็บถามยังไงยัง
อืมอยากรู้จังเลย
เออเอออยากรู้
เว็บมา
ยังไงเพราะว่าเปิดมาเราก็รักกันอยู่แล้ว
เออ
เออ
ก็
ก็เพราะว่าซีรีส์ของเราข้างรักมาก
ทำไม
อ๋อ
คุณจะข้างรักสู้
ตายตายตาย
ซีโอคุณได้หรือเปล่า
ก็ต้องรอดู
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอาเพลงขายหน่อยเรายังไง
เอ้ย ไม่ได้อันนี้เดี๋ยวต้องปิดท้ายสุดอันนี้
อ๋อ โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
ของเด็ดของบ้านไอดอลแฟกเออยังไงสิขายหน่อยขายหน่อย
โอเคโอเค โอเค
ค่ะซีรีส์ใช่ไหมก็เป็นซีรีส์แนวตลก comedy ค่ะแล้วก็เอ่อจะได้เห็นว่าอาจจะมีการไปถ่ายทำที่ต่างประเท
อ๋อ
ศด้วย
ตื่นเต้นไหมคะ
ว้าว
ตื่นเต้นมากค่ะ
ก็เราว่าสนุกแน่นอนค่ะเพราะจากที่ได้ถ่าย pilot ไปเนี่ยรู้สึกว่ามันโหตลกมากอยากให้ทุกคนรอติดตาม
รอบนี้ใครจะตกหลุมรักใครก่อนคะ หรือว่าจริงๆชีวิตเขาก็ตกหลุมรักเราก่อนอยู่แล้ว
เป็นก็อย่างนั้นนะ
เฮ้อ
เออ ยังไงดี
หนุ่มวายอยู่ไม่ได้
เออไป
เฮงก็หนุ่มวายอยู่ไม่
เออ
พี่บิลลี่มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
คือคือคืออยากจะบอกว่าน้องสองคนนี้เวลาอยู่ข้างนอกอ่ะคือมันแบบกุ๊กกิ๊กมันน่ารักมากเลยอ่ะมันแบบว่า มันด้วย
เราเรากล้าพูดประโยคนั้นได้ด้วยเหรอ
จริงครับผมผมรู้สึกว่าผมเขินมากแล้วก็ผมรู้สึกว่าเรื่องเรื่องใหม่ของพวกเขาเนี่ยมันมีความเป็นตัวของพวกเขาเคมีของพวกเขาสูงมากๆใช่อยากให้ติดตามจริงๆ
เออจริง เออ
เออ
รักฝากเขินน่ารักแน่นอนครับ
เออ
แต่คุณก็ข้างรักเหมือนกันนะคะพี่บิลลี่
เออ
โอ้
คุณคุณผมรบกวนรบกวนถามเขาหน่อยว่าเขาเคยดูไหมไอ้บูมูเต้าหู้เนี่ยคุณเคยดูไหม
นี่เห็นไหมอย่าไปพูดเยอะ
โอ้ยอะไร
โอ้ย
ถามเลยเพื่อน
แรงเลย
เพื่อนเพื่อนในค่ายเคยดูไหมคะมันมันไม่น่าดูเลยเนาะมันดูเหมือนคนมารักกันอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากดู
เคยดูเปล่า
ใช่ค่ะเหมือน
เลย
อืมเหมือนคนรักกันจริง
เขารักกันตลอดเวลา
เฮ้ย
เออ
เป็นไงเบฟ
ก็รักกันจริงๆเฮ้ย
เบฟ
ได้
เฮ้ยพูดสิเรามันสวยเลิศเชิดอยู่แล้ว
เออ
ก็นั่นแหละครับมูมูเต้าหู้น่ารัก
อืม
อืม
ได้
ใครใครที่
อ่าแล้วอสงไขยยังไงล่ะ
อ้าวหูยแรงเลยเปลี่ยนเรื่องแรงเลย
อืมโอ้โห โอ้โหเลย เลย
ตามให้ทันก่อนนะอ่ะ
หักเลยหักโค้งเลย
เออ
ส่งไข่
อ่ะส่งขายอ่ะส่งขาย
อ้าวส่งใครก็มาส่งใครโอเคครับ
เอออ่ะส่งไข่ ดราม่าจัดเต็มแน่นอน
อ่า
อืม
ชีวิตจริงเราเชิดให้เขารักเราก่อนแล้วเราก็รักเขาในอสงไขยเราจะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นใครบอกใครใครบอกว่าเชิดในชีวิตจริงแล้ว
อะไรนะ
ไม่ไม่อันเนี้ยเห็น
ให้ใครละอันนี้ใครบอกครับ
เชื่อในชีวิตจริง
หมายถึงว่าเราเชิดก่อน
อ๋อ
เราเชิดก่อนให้เขาตามเรา
อ๋อเรื่องก่อน
อ๋ออันนี้คือ
แล้วเขารักเราใช่ไหมแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวนี้เราก็รักเขา
อ่าฮะ
ที่จริงอะรักตั้งแต่
เราก็เลยยอมเขาแล้ว
รักตั้งแต่เห็นแรกพบหัวทองนะครับผมจริงๆแล้วแต่เราเก็บไว้
โอ้ย
นั่นแหละครับ
อ่ะแล้วยังไงใจแล้วได้อสงไขยเราจะ รักเขาก่อนไหม
ใน ในอสงไขยรับบทเป็นยายขี้วีน
อืม
ชีวิตจริงนะเนี่ย
อ้าว จริงๆไม่ได้โกหกแก้วตานางชอบขี้วีนแล้วมันก็จะชอบมีค่นกวนประสาทด้วย
เออนั่นแหละ ใช ใช่น่ารัก
อ่าแล้วพี่บิลลี่ล่ะ
เออคุณพระนาย
เป็นแบบคล้ายแบบคล้ายแบบโกลเด้นกับแมวดำ
เออ
อืม
เออ
เห็นไหมล่ะ
คือเป็นเรื่องราวของพีเรียดครับผมจะเป็นเรื่องราวนะข้ามภพข้ามชาติกันอีกแล้ว
ครับ อีก
อืม
บิลลี่เบฟได้แบบทะลุมิติกันอีกแล้ว
แล้ว เออ
ใช่ สุดท้ายละขอถามคนนี้หน่อย
เออลอง
ทุกเรื่องไหมคะ
ก็เบื้องต้นตอนนี้ที่
เข้าตรงกลางเลยไหม
อ๋อให้เพื่อนๆยืนก่อนดีกว่าฮะ
ลองดูไหมฮะ
ทุกเรื่องเลยมา
ทุกเรื่องเลยไหมคะ
มามาตรงกลางไหมฮะ
มามาตรงกลางมามานี่นี่นี่
โอ้
เออ
ตรงกลาง
ขอถามหน่อยค่ะทุกเรื่องเลยไหมคะ
ยิ่งกว่ามาเวล Cinematic
นี่
เข้าเลยค่ะคุณเฮง
เป็นเป็นเกียรติขออนุญาตขออนุญาตซี อี โอก่อนนะฮะ
ได้ไหมครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ขออนุญาตยืนเคียงข้าง
ตัดหน้าก็ได้ครับไม่
ยืนข้างซี
เชิญครับ
โกรธกัน
โอค่ะระหว่างซีโอกับเฮง
นี่ ถือรางวัลได้จะได้มีพลัง
ระหว่างเซนโท
เราถือพลัง
กับ
เออ
ครับ
เฮงกับสวลิตใครเล่นเยอะกันคะ
โหคำถามคำถามนี้ขออนุญาตไม่ตอบได้ไหมฮะ อันตรายฮะอันตราย
เออ
แต่ว่าคุณตีคู่มากับน้าบอลทารา
ตีคู่มาเลยฮะวัน
วาย
แล้วตอนนี้จ้ะ
นี้
คู่เลย
เหมือนจะตีนำอยู่นะ
เหมือนจะไป
อุ้ยฮอปเลยทั้งนั้นฮอปเลย
เหมือนจะตีนำอยู่นะ
เขาเขาฮอปกันแล้วแสดงไปโผล่เรื่องสาวๆฮะไปคู่กับพี่น้ำในเรื่องสาวๆ
เออ ในที่สุดมันก็ได้แล้วใช่ไหมน้ำเฮง
เอ้ยหรือคู่หรือเปล่าหรือยังไม่คู่จะได้คู่ไหมขอแบบขอช่วยส่งกำลังใจได้ไหม
เออ เห็นเห็นไหมตาเขียวปั้นเลยคนนั้น
ใครใครตาเขียวฮะ
เออ
เสื้อแดงๆอ่ะ
อ่ะมาสุดท้ายให้พี่เฮงฝากหน่อยสิให้เป็นกำลังใจให้น้ำเฮงหน่อย
เฮ้ย
ครับเป็นกำลังใจให้อะไรนะทำไมทำไมเป็นน้ำเพลงล่ะครับผมฝากไว้สั้นๆดีกว่าผมฝากไว้สั้นๆสำหรับแฟนคลับที่ดูที่สัมภาษณ์นี้อยู่นะฮะ
เอาน้ำไป
อ่า
อ่า
ทั้งสามคู่ที่เขายืนอยู่ตรงนี้นะครับคุณเห็นไหมฮะ
ว่า
ครับ
ถ้าคุณยังเห็นผมอยู่เขาไม่รักกันง่ายๆแน่นอนครับ
ไอ้ หุยหุยหุย
แต่มันแต่
โอเค
แต่มันไม่ใช่สามนะ คุณจะตามไปหาปีสโลชัยหรือเปล่า
อุ้ย
เชิญเชิญรถทัวร์ฮะบ้านผมลานจอดเยอะฮะเชิญเรียนเรียนเชิญฮะเรียนเชิญเรียนเชิญ
โอ้ย
เรียกได้ว่าไม่มีใครได้รักกันดีๆถ้ามีเฮงกับซอน
เรียนเชิญ ถูกรอบที่แล้วผมเชิญรถทัวร์มาจอดกันสองสามคันเองน้อยมากเลยอ่ะ
โอ้โห
หุย
เออ
นี่วันนี้คุณยืนข้างเซนแล้วนะพี่ให้โอกาสขอซีรีส์คู่น้ำนะ
อ่า digital footprint นะครับ
เออลองดู
คุณคุณนุ่นคุณกระเชนอยู่นู่น
คุณคเชนเอาไว้ก่อนคุณเชนอยู่นอก
ขอแบบ
เอ้า
ซีรีส์ก็ได้
คุณคุณอย่าคุณคเชนมาช่วยคุณ
อะไรนะ อ๋อ
คุณฟังคำถามผมดีๆนะ
ยังไงครับ
ว่า
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่ครับ
ที่
ปีหน้าเฮงน้ำมีซีรีส์คู่กันครับ
อ้าวโอ้โห
เออ
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้อ๋อโอเคโอเคอึบไปก่อนอึบไปก่อน
เออ ไม่ผมบอกว่าต้องรอติดตามในวันที่สิบสอง
รอติดตามรอติดตามรอ
ไม่ได้
ว่าว่ารอ
ติดตาม
สิบสองเราจะรู้ไหมครับว่า
ติดตามใน
character ตัวละครตัวนู้นตัวนี้เขามีอะไรเขามีความเกี่ยวโยงอะไรกันซึ่งซึ่งพี่เฮงเขาก็เกี่ยวเกี่ยวกับพี่น้ำอยู่แต่ว่าจะเป็นอะไรไป
อื ม อ่า
ไม่เกี่ยว
ติดตามวันที่สิบสองครับเออประมาณนั้นสิบสองมกรา
คุณลองดูฮะหกคนที่ยืนอยู่มีมีใครที่ผมไม่เกี่ยวบ้างฮะเนี่ยไม่มีหรอฮะ
คุณก็
โอเคค่ะ
คุณก็เกี่ยวทุกเรื่องอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
โอเคค่ะ
ฝากด้วยครับ
ครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณครับ
หล่อสุดๆ Idol Fact
แล้วไปคู่ น้ำจะคู่เชนแล้วนะ
Idol Fact
ผมไม่ติดนะ
เออ
<laughs>